สวัสดีค่ะ ยายแดงมาแล้วจ้า มื้อนี้ยายแดงก็จะเตรียมของคือเก่าพี่น้อง นี่จะเป็นกอย เป็นกอยเนาะพี่น้อง ยายแดงจะได้เตรียมของส่งไปให้ลูกพี่น้อง ส่งไปให้ลูกอยู่โคราช ลูกสาวหล้า ลูกสาวหล้าอยู่โคราชพี่น้อง ยายแดงซ่อนถุง ซ่อนถุง เพิ่นอยู่กับครอบครัวปู่ย่าเพิ่นเนาะพี่น้อง ส่งไปให้ดอง ส่งไปให้ดอง ส่งไปให้ลูกสาว ยายแดงก็จะได้กอย กอยสองถุงเนาะพี่น้อง ถุงอย่างละกิโล กิโลละ 60 บาทเนาะพี่น้อง ยายแดงซื้อกินอยู่บ้านประจำ เพิ่นเฮ็ดสะอาดมากเลย สะอาด เฮ็ดแซ่บพร้อม นี่เป็นห่อส้มพี่น้อง ห่อส้มห่อหมู่บ้านนี่เนาะ นี่ก็เป็นดอกกระเจียวนะพี่น้องเนาะ ดอกกระเจียวก็ได้หกมัด กระเจียวยายแดง นี่ก็จะเป็นผักขะแยงเนาะพี่น้องเนาะ ผักขะแยงบ้านเพิ่นซื้อ เพิ่นว่ามันบ่แซ่บ มันบ่หอมคือบ้านเฮาเนาะ ยายแดงก็เลยไป ตาชินก็เลยไปเก็บพี่น้อง เก็บมาให้ดองเนาะ เพิ่นว่าไปใส่ต้มปูต้มปลากิน เพิ่นเฮ็ดงานอยู่โคราชพี่น้อง ทำงานอยู่โคราชเนาะ ยายแดงก็จะได้เตรียมพี่น้อง เตรียมส่งฝากไปให้พี่น้อง ของฝากจากบ้าน ของฝากจากแม่เนาะพี่น้องเนาะ ส่งให้ลูกสาว ลูกสาวนี่เป็นลูกสาวหล้าเด้อพี่น้อง ยายแดงมีลูกสี่คน สาวหล้า จะได้เยอะอะไรเนี่ย ได้ ดอกกระเจียว ส่งไปนี่บ่ดนเด้อพี่น้อง มื้ออื่นก็ฮอด ส่งเคอรี่เนาะพี่น้องเนาะ เคอรี่บ่ดน ส่งไปบ่ดนก็เลยส่ง เคยส่งไปเนาะ ส่งไปกรุงเทพฯก็มื้อเดียว มันก็เป็นห่อส้มยายแดงห่อเมื่อวานนี่เนาะ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย ลังน้อยบ่ ถ้าบ่ได้ก็ให้เพิ่นเอาลังอยู่กับเจ้าของ อยู่ในร้านเพิ่นเนาะ ส่งดอกกระเจียวไปให้ดองกิน เพิ่นก็ว่าแซ่บเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันอ่อน มันหวาน ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง ผักขะแยงบ้านเฮาก็ โอ้ย สุดยอดงามพี่น้องเอ้ย ของฝากจากกันบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังฝากแบบอันนั้นละ ก็กินของบ้านเฮานี่ละ ไปใส่ต้มปลาพี่น้องเอ้ย ต้มผักขะแยงนี่ แซ่บหอม ต้มปลาบ้านเฮา พอดี ลังบ่น้อยดอก พอดีเลย ไม่ค่อยลังน้อย พอดี พอดี แต่กี้ว่าจะได้ไปเอาลังเพิ่นเนาะ จะบ่ได้ไปเอาแล้ว เอาลังเจ้าของไป พอดีเลย เอาเทปมาติด ยายแดงได้กอยพี่น้อง ได้กอยมา ยายแดงจะนึ่งกอย มื้อนี้จะนึ่งกอยกินเนาะพี่น้อง บ่คันบ่เมาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเฮ็ดมาดีเรียบร้อย ซื้อกินทุกปี ซื้อกินประจำ ยายแดงจะนึ่งกอยเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งบ่หลาย นึ่งส่ำกิน กินเบิดนี่ กอยขาวกอยเหลือง ผู้ใดบ่เคยกินอย่าย้านมันเมา เพิ่นเฮ็ดดี บ่มีเมา บ่มีคันเนาะพี่น้อง ยายแดงไปล้างกอยนึ่งก่อนพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งนึ่งกอย ยายแดงนึ่งกอย โอ้ย สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว ยายแดงจะปรุงลงเนาะ <coughs> กอยยายแดงก็สุกพอดีพี่น้อง เทใส่ผักกาดน้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ผู้ใดอยากใส่น้ำตาลหรือว่ามีข้าวต้มพี่น้อง ข้าวต้มมาตัด ใส่น้ำตาล ใส่บักพร้าว บักพร้าวอัน บักพร้าวเพิ่นฮ้องบักพร้าวอิหยังล่ะพี่น้อง ยายแดงก็ลืมชื่อซะ บักพร้าวบ่แก่บ่อ่อนน่ะนะ บักพร้าวพอดี มาขูดใส่เป็นเส้นเป็นเส้นพี่น้อง มาคลุกเคล้าใส่กัน ใส่เกลือนิดนึงพี่น้อง แซ่บ คลิปนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามยายแดงมาแล้วจ้าเนาะพี่น้อง มากินนึ่งกอยนำกันแซ่บๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ เนาะ